นี่คือภาพเหตุการณ์เมื่อวันที่ 28 กันยายน 2568 ขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงชลบุรีได้ติดตามรถยนต์สีขาวคันหนึ่งบนทางหลวงหมายเลข 344 ในพื้นที่ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี ก่อนทำการจับกุมชายอายุ 48 ปี พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม พร้อมตรวจยึดของกลางซึ่งประกอบไปด้วยรถยนต์สีขาว แผ่นป้ายทะเบียนปลอมจำนวน 2 แผ่น ป้ายแสดงการเสียภาษีจำนวน 1 แผ่นซึ่งการจับกุมในครั้งนี้สืบเนื่องมาจากมีผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สน.มีนบุรี โดยระบุว่าเมื่อวันที่ 10 กันยายนในปี 2567 รถยนต์ของตนนั้นถูกบุคคลอื่นนำไปสวมป้ายทะเบียนและมีการกระทำผิดกฎหมายจราจรจนได้รับใบสั่งจากเจ้าพนักงานจราจรโดยต่อมาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงชลบุรีมีการสืบสวนข้อมูลพบว่ารถที่กระทำความผิดมีลักษณะจงใจนำข้อมูลทะเบียนของผู้เสียหายมาสวมกับรถของตนเองให้เสมือนเป็นลักษณะรถแฝดประกอบกับไปพบว่ารถเป้าหมายจะใช้เส้นทางบนทางหลวงหมายเลข 344 จึงได้ทำการตรวจสอบจนพบรถคันดังกล่าวและตรวจสอบคู่มือรถแต่ไม่สามารถแสดงได้ทั้งนี้ผู้ต้องหาได้ให้การว่าเมื่อต้นปี 2567 ได้ซื้อรถยนต์คันดังกล่าวมาจากช่องทางโซเชียลพร้อมแผ่นป้ายทะเบียนและป้ายภาษีปลอมโดยอ้างว่าไม่ทราบมาก่อนว่าป้ายทะเบียนและป้ายภาษีที่ติดมากับตัวรถนั้นเป็นของปลอมจากนั้นเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.หนองใหญ่เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป